ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ ส่วนมากเพิ่นจะให้คลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ อ่าเข้าแบบนี้นะคะนะคะ เข้าสลับตำแหน่งนะคะ เพิ่นให้บน เกตหนึ่งออก ออก ล่างนะคะให้บนออกล่างนะคะ แล้วก็ให้ล่างศูนย์หกไปออกศูนย์หกบนนะคะ ออกศูนย์หกบนให้ล่างแต่ว่าไปออกบน แล้วก็ให้เกตหนึ่งบนมาลงเกตหนึ่งล่างนะคะนะคะ ให้ถูกแต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ นะคะ เลขดับเลขดับล่างตรงๆของอาจารย์เซียนบ้านผือนี่กระดับอยู่นะคะหนึ่งในนั้นบ่มีเจ็ดหนึ่งนะคะ นะคะกระดับอยู่นะคะ งวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะ แยกล่างแยกบนนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ งวดวันที่ สองพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีบ่ครับ
<laughs> บ่ค่อยสบายค่ะ น้ำท่วมหน้า
<laughs> ออกงานนะ
มัน น้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมมันไปขนมันขึ้นจากหน้า
โอ้คือขยันแท้ครับ
มัน โอ้มันปีนี้มันเป็นยังไงบุอาจารย์บ่ตกก็บ่ตก ตกก็ตกคืนเดียวท่วมหมดเลย เมื่อย
ฮ้อนก็ฮ้อนครับพวกเรา
<laughs> ค่ะร้อนก็ร้อน เวลาฝนตกมากก็เสียหาย ก็เลยเมื่อยจักหน่อยมื้อนี้เมื่อยเก็บคิง
โอ้ย
หา
คือขยันแท้ทั้งเฮ็ด YouTube ทั้งเพจให้มันนะสนอก
บัดหา YouTube คำเศร้าจ้างเดี๋ยวอาจารย์สิเฮ็ดหยังกินซั่น
โอ้
มันเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้
ก็ ลูกสาว อืม
มัน
เห็นเมื่อก็จะ ให้มันเฮ็ดหยังอยู่
มันก็เฮ็ดก็มันก็เฮ็ดแต่ใดแต่ไรแล้วเดะล่ะค่ะเฮ็ดตั้งแต่ก่อนจะเฮ็ด YouTube อีก
อ๋อดีดีดีขยันขยันเนาะอดทนเนาะ
ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดไว้ห่าเพิ่นเซาจ้างก็ <laughs> ก็จะได้เฮ็ดให้ต่อ
ต้องเศร้าเหรอ
ก็บ่รู้ล่ะค่ะอิหยังมันก็บ่มีความแน่นอนจักอย่าง
ครับครับครับแม่นแหละแม่นแหละ
อ่าแนวทางของอาจารย์ตามที่อาจารย์ส่งให้นี่บ่ค่ะ
ครับครับครับ ผมส่งหน้าแปนน่ะงวดที่แล้วก็หลุดเนาะก็บ่ก็บ่หลุดหรอกแต่ว่าผมก็ถือว่าผิดเนาะเห็นอยู่เนาะ
อ่า ค่ะให้ <laughs> ให้บนออกล่าง ให้ล่างออกบน เอ่อให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งบน
ครับ
มันไปออกเจ็ดหนึ่งล่าง แล้วก็ให้ศูนย์หกล่าง มันมันไปออกศูนย์หกบน <laughs> แต่ว่าเลขดับก็ดับอยู่อยู่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ครับ
อ่า
ก็โอ้ของก็ทำเต็มที่แหละแต่ว่ามันเป็นสูตรของบนหลักสิบบนนะมันเป็นอย่างไหนมันคือไปลงของ เอฟ ซี เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ไล่อยู่เพิ่นก็ซื้อกันไว้นะ
ค่ะเพิ่นโทรหาอาจารย์อยู่แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า โทษโอ้โทษหลายอยู่โทษมาเอาเลขคนละฟังแต่คนละฟังขันทั้งนนทิยาบ่สะดวกก็บ่ต้องบอกก็ได้ครับเพราะว่า
ค่ะ นนทิยาบ่เขียนค่ะมันหลาย <laughs> ตอนนี้มันก็เต็มหน้ากระดาษ เพราะว่าขึ้นขึ้นขึ้นเบอร์โทร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลขลักษณะกับเพจ
ขึ้นเบอร์โทรอาจารย์อยู่ถ้าเพิ่นบ่เข้าใจเดี๋ยวเพิ่นก็สิโทรหาอาจารย์เองนะคะ
ครับครับก็เอาเลขเล่นขบวนเนาะครับเนาะ
ค่ะเลขเด่นบนค่ะ
เอาสองพฤษภาวันนี้มันมันออกวันที่สองวันในงานเนาะ
แม่นค่ะออกวันที่สองค่ะ
เลขเล่นบนมีหามีสามมีแปดครับ
ค่ะมีห้ามีสามมีแปดค่ะ
วิ่งหากับสามครับ
วิ่งห้ากับสามบนค่ะ
จับคู่สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
เน้นสามเก้าเน้นครับเน้น
เน้นสามเก้าค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับ
เน้นหาศูนย์หาหนึ่งค่ะ
ครับแต่ว่าตรงๆเลยครับ ตรงๆเลยข้างบนซื้อตรงๆเลยบ่ต้องกลับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ว่าสามเก้าเก้าสามกับสี่เก้าเก้าสามนี่กลับไปเนี่ยเพราะว่ามันมันมันอยู่ในสูตร ในสูตรมันนะกลับในตัวนะ
ค่ะ
ครับสามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสามน้องนางก็ตรงไปเลยครับเอาข้างล่างครับ
สี่เก้า สี่เก้า เดี๋ยวเนาะ
สี่เก้าเก้าสี่
<laughs> อาจารย์ว่าสี่เก้าเก้าสาม เอาสี่เก้าเก้าสี่กับสามเก้าเก้าสามให้กลับตัวอื่นบ่ต้องกลับ
ครับมีมีสามเก้ากับสี่เก้าแต่ว่า ขันผมลงไปมันจะเป็นหลายตัวนะผมก็เลยว่า อยู่ในสูตรมันมันจะมีกลับในตัวมันคือเก้าสามกับเก้าสี่สินะ
ค่ะค่ะ
ก็กลับไปนั่น
ค่ะ
นั่นก็ตรงไปเลย
ค่ะข้างล่างน้ำค่ะ
ครับตรงๆคืองวด เอาเอาเลขข้างล่างครับ
ข้างล่างค่ะ
วิ่งหกกับแปด
วิ่งหกกับแปด
จับคู่หกสามหกสี่
หกสามหกสี่ค่ะ
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
เน้นหกสามกับแปดหนึ่งครับ
เน้นหกสามกับแปดหนึ่ง
ครับข้างล่างนี่กลับไปน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขว่าเลขปักหลัก
อ๋อ ข้างล่างนี่กลับด้วย
ครับเอาเลขหลักล่างตรงๆครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอาจารย์
ครับเลขไม่น่าลงทุน
เดี๋ยวค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งเลขเอ่อเลขบนเลขล่างก่อนแป๊บหนึ่ง บนบนเป็นบนล่างเป็นล่างข้างอ่าตัวสีแดงนี่เป็นล่างตัวสีน้ำเงินนี่จะเป็นบนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเลขดับล่างตรงๆเลยค่ะเลขไม่น่าลงทุนค่ะ
ครับ ครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ามีเก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ
แปดสี่แล้วก็ศูนย์หก
แปดสี่ศูนย์หกค่ะ
หนึ่งสามแล้วก็สองแปด
หนึ่งสามสองแปดค่ะ
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้าค่ะ
สี่ศูนย์สี่สอง
สี่ศูนย์สี่สอง
ห้าหนึ่งห้าห้า
ห้าหนึ่งห้าห้า
หกแปดเจ็ดสาม
หกแปดเจ็ดสามค่ะ
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
ครับสิบห้าชุดครับ
สิบ
รับล่างตรงๆครับตัวกลับซื้ออะไรครับ
ดับล่างตรงๆนี่โตกลับซื้อได้
ครับงวดนี้มันเป็นขนาดสถิติแล้วมันเป็นงวดที่ห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ครับล่างตรงๆนี่
ค่ะหาสิบเจ็ดงวด
ตัวกลับซื้อได้ครับ
ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่กระดับอยู่นะคะ
ครับ งวดที่แล้วครับ
ข้างบนนี่เป็นเบอร์โทรของอาจารย์เด้อค่ะศูนย์เก้า
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่ค่ะเบอร์โทรนี่ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง
เอาเสียงโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้ว
หนึ่งสี่เก้าเก้าหกแปดเก้า
ฮัลโหล
นนทิยาเห็น
ครับฮัลโหลครับ
ค่ะนนทิยาเห็นสายเข่าอาจารย์บ่สะดวกก็เลยเว้าปิดคลิปเลยขอบ
ครับ เมื่อกี้ได้เสียงโทรศัพท์มันโทรเข้ามาครับก็ได้ ตัดไป
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนว
ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะคะเพิ่นให้แยกบนแยกล่างนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ นะคะสำหรับข้างบนนะคะข้างบนเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะเลขเด่นมีห้ามีสามมีแปดเลขวิ่งมีห้ากับสาม จับคู่ให้สามเก้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเป็นตัวเน้นนะคะที่นนทิยาวงไว้ตัวสีแดงนะคะสามเก้านี่ เอ่อให้กลับด้วยนะคะสามเก้าเก้าสามนะคะตัวร่องก็จะมีสี่เก้า สี่เก้านี่ก็กลับด้วยนะคะสี่เก้าเก้าสี่นอกนั้นจะบ่ได้กลับนะคะสี่ศูนย์ ห้าเก้า หนึ่งแปดนะคะ นะคะสำหรับข้างบนข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแล่นหกกับแปดนะคะจับคู่หกสาม หกสี่ แปด แปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะข้างล่างนี่ให้กลับด้วยนะคะสำหรับข้างบนนี้บ่ให้กลับให้กลับเฉพาะสามเก้ากับสี่เก้านะคะ เบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้านะคะถ้า เอฟ ซี ยังบ่เข้าใจก็โทรติดต่ออาจารย์ได้นะคะ สำหรับรองลงมานี่จะเป็นเลขดับล่างตรงๆไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง แปด สอง หก สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ดนะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนดับตรงๆนะคะไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะคะนคนที่ยากก็ขอจบคลิป แนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ